เนื่องในวโรกาส ศุภมาสมิ่งมงคล วโรฤกษ์เฉลิมชนมพรรษา พระราชินี 84 พรรษาโลกแสนประเสริฐเลิศราศี ประสบชัยทั่วชาตรี บุญบารมีพระคุ้มครอง ทรงเป็นมิ่งขวัญราษฎร์ รวมศรัทธาประชาสนอง เทิดขวัญวัดเลียงรอง ชุลีน้อมถวายพระพร ขออำนาจคุณไตรรัตน์อวยสวัสดิ์พระอักษร ณเบื้องบาทบวร ยิ่งยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศักดิ์ เทพารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในนามข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ทหาร ประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร
ณ เวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านเข้าสู่สรุปภารกิจของดร.เทวรัตน์ โตทยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ภายใต้การบริหารงาน นิเทศติดตาม การบริหารจัดการศึกษาในสังกัด ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในรอบเดือนกรกฎาคมมีดังนี้ วันที่ 2 และ 3 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ดำเนินการประเมินเพื่อจัดลำดับในการขึ้นบัญชี เป็นผู้สอบแข่งขันในบัญชี กศจ. สกลนคร ณ โรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวง วันที่ 4 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดครั้งที่ 2/2559 ณ ห้องประชุมพยานเวทีชั้น 3 อาคารอำนวยการ วันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสกลนคร ณ ห้องหนองหานหลวงโรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร วันที่ 6 กรกฎาคม เวลา 10 นาฬิกา ประชุมคณะกรรมการการคัดเลือกรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 2 ปี 2560 จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมเทศรังสี ชั้น 2 ศาลากลางหลังเก่า ต่อมาเวลา 13:30 น.ประชุมคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ณ ห้องประชุมคุรุสดุดี อาคารนิเทศ วันที่ 8 กรกฎาคม เวลา 10 นาฬิกา เป็นประธานพิธีเปิดการอบรม โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตรักและเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่น ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดสกลนคร เวลา 14 นาฬิกา ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ดอกไม้ 65 ล้านบานสะพรั่ง ประจำจังหวัดสกลนครครั้งที่ 1/2559 ณ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสกลนคร วันที่ 9 กรกฎาคม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่ความสำเร็จในโรงเรียนขนาดเล็ก ณ ห้องราชาวดีโรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา เป็นประธานการอบรมโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ศูนย์อำนวยการเครือข่ายขมิ้นหนองลาด ปีการศึกษา 2559 ณ ห้องประชุมพยานเวทีชั้น 3 อาคารอำนวยการ ตลอดเทศกาลเข้าพรรษาปี 2559 ดร.เทวรัตน์ โตทยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงาน ร่วมถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา วัดในจังหวัดสกลนครมีดังนี้ วัดถ้ำผาแด่น ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร วัดป่าแดนโมก บ้านพาน ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร และวัดหนองนาคำ บ้านดงหลวง อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร และตลอดในห้วงเทศกาลเข้าพรรษา นำข้าราชการในอาคารสำนักงานสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพฤหัสบดี วันที่ 10 กรกฎาคม เวลา 13:30 น.รับคณะนิเทศติดตามการขยายผล การจัดการเรียนการสอนงานอาชีพ ตามโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ณ โรงเรียนศิริราชวิทยาคาร ศูนย์อำนวยการเครือข่ายไตรศิลา วันที่ 13 และ 14 กรกฎาคม ร่วมประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 2/2559 ณ โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 14 กรกฎาคม ประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ การประชุมโครงการพัฒนาข้าราชการและลูกจ้างประจำอาวุโส ปี 2559 ณ ห้องประชุมพยานเวทีชั้น 3 อาคารอำนวยการ วันที่ 16 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูปฐมวัย เรื่องวัฏจักรการสืบเสาะ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปี 2559 ณ ห้องประชุมอาคารนิเทศ วันที่ 22 กรกฎาคม เป็นประธานเปิดการประกวดการคัดเลือกผลงานด้านนิเทศการศึกษาปี 2559 ระดับกลุ่มจังหวัด เครือข่ายที่ 11 ณ โรงแรมสกลแกรนด์พาเลส จังหวัดสกลนคร ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์ออกเสียงประชามติ ณ ห้องประชุม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสกลนคร วันที่ 23 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ร่วมประชุม ผู้แทนคณะกรรมการการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ระดับจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด วันที่ 24 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างศักยภาพ และจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนในเครือข่าย โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องราชาวดีชั้น 6 โรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา ประชุมการขยายกลุ่มการเรียนรู้เพื่อสุขภาวะในพื้นที่โครงการ 3D กินดี อยู่ดี สุขภาพดี ด้วยวิถีพอเพียง เครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารอำนวยการ วันที่ 25 กรกฎาคม เวลา 7 นาฬิกา ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2559 ณ ห้องแสดง อาคารสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นายฉลาดเดชทิสา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ประชุมชี้แจง การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดสกลนคร ปี 2560 ถึง 2564 ณ ห้องราชาวดีโรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร วันที่ 26 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ร่วมประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุม ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังใหม่ วันที่ 27 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา คณะครูชาวญี่ปุ่น โครงการ Internet Friendship School และเจ้าหน้าที่ DEF ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารอำนวยการ วันที่ 28 กรกฎาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เวลา 6:30 น.มอบหมายให้ นายสังวาล ศรีโคตร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 พร้อมคณะ ร่วมทำบุญตักบาตร ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เวลา 8:30 น.มอบหมายให้ ดร.ประสบขอดเมชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 พร้อมคณะ ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เวลา 17:30 น.ดร.เทวรัตน์ โตทยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลณหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ 29 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ประธานเปิดงานเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2559 ณ โรงเรียนบ้านศรีวิชาคุรุราชอุทิศ ศูนย์อำนวยการเครือข่ายห้วยยางพังขว้าง วันที่ 30 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา ประธานเปิดการอบรมการดำเนินการโครงการขับเคลื่อนนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ปีการศึกษา 2559 ณ ห้องหนองหานหลวงโรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร สร้างสรรค์ผลงานโดยกลุ่มงานประชาสัมพันธ์กลุ่มอำนวยการ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้